วันนี้แม่จะกินส้มตำนะคะ
ส้มตำใส่สตอ
ส้มตำใส่สตอ
สตอ
สตอค่ะนะคะ
มีปลาร้าด้วย
น้ำปลาร้าด้วยนะคะ
ปลาร้าอะไร
น้ำปลาร้าตำนัว
<laughs> ปลาร้าตำนัว พูดไปเลยค่ะ แม่จะกินไปน้องเมย์ก็พูดไป
แล้วแม่ก็กินส้มตำอีกนานๆนิดหน่อย
โน่นโน่นกล้องอยู่โน่น
และแม่ก็กินส้มตำอีกหนาๆหน่อยนะคะ
เชิญชวนคนผู้ชมมากินสิ
ชวนผู้ชมให้มากินส้มตำเลยนะคะ
ปลาร้าตำนัวมีต่อนด้วย <laughs> น้องเมย์กินไหมคะ
ไม่กินค่ะ
กินไหมคะปลาร้าตำนัวน่าอร่อยนะ
ไม่เอา
เอาปากมาใกล้ๆค่ะกินชิมดู ปลาร้าตำนัว
ก็ไม่เอา
ทำไมเล่ามันอร่อยนะกินกับสตอเนี่ย ปลาร้าเป็นตัวๆเนี่ยกับสตอเนี่ยเอามา ใกล้ๆค่ะน้องเมย์ ปลาร้าตำนัวมาแล้วค่ะ น้องเมย์จะกินให้ท่านผู้ชมดูนะคะใส่ตอด้วยค่ะ
โอ้ โอ้ย
เอามาแล้วค่ะมาดูนี่มาดู ปลาร้าตำนัวค่ะมาน้องเมย์ค่ะมากินให้ท่านผู้ชมดูเร็ว
หนูไม่อยากกิน
ทำไมล่ะมันน่าอร่อยนะดูสิตัวมันเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ย
ตัวปลาร้าไงปลาร้าตำนัว
เฮ้
<laughs> หนูไม่กล้ากินหรอคะเดี๋ยวแม่จะกินให้ดูเอง ปลาร้าอร่อย ส้มตำอร่อยใส่สตอด้วย กินไหมน้องเมย์มากินให้ท่านผู้ชมดูไหมนี่
เออ
อร่อยนะคะ ปลาร้าเป็นตัวตัว
ทำไมน้ำโค้กอร่อยจังเลยซูซ่าด้วย
<laughs>
เอาอีก
เอาอีกเหรอ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง แม่กินปลาร้าตำนัวก่อน
โอเค ไม่เขียนปลาร้าตำหน่อย เราดู